ฉีดฉีดไปกี่หนแล้วเนี่ย
คนเดียวครับว่าจะฉีดซ้ำครับ
เหรอ อ๋อฉีดไปหนนึงฉีดกี่วันแล้วพี่เตยจำได้ไหม
มันอาทิตย์กว่าเลยนะ
อาทิตย์กว่า
ครับ
อ๋อตั้งแต่ผมมาหนนั้นป่ะ
ครับครับ
โอ้ก็โอ้หลายเหมือนกันอยู่นะ
อาทิตย์กว่าแล้วนะ
ก็เกือบสองอาทิตย์แล้ว
สิบ เกือบละสิบสิบกว่าวันแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อตอนแรกเป็นเพียด้วย
ครับโอ้ยเดินลุยเนี่ยขาวโพลนเลย
ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อฝั่งนี้คือพันหกเดือน
หกเดือนตรงนู้นระ
อ๋อด้านหลังนู้นระยองห้า
ระยองห้า
อ๋อเดี๋ยวคุยพันตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ที่ว่าเป็นเพียเนี่ยมันขึ้นมันกินตรงไหนพี่เตอมันเกาะ
มันก็เกาะเนี่ยยอดบางทีก็ยอดหงิกเลยนะ ยอดมันจะหงิกงอเป็นปุ่มบวมปุ่มเลยฟ่อนเลย
อืม อ๋อ
พอฉีดไปกับใบมันไม่มีอะไรเนี่ย
อืมโอ้ฉีดไปหนเดียวเนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้โหพี่เตอใช้สมแดงครั้งแรกไหมเนี่ย
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ประทับใจตรงไหนบ้างพี่เตอเท่าที่ดู
ประทับใจที่ว่าเพี้ยมันหาย
อืม
แต่ว่าพวกหัวพวกอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่พิสูจน์นะ
อืม
ก็รอครับ <laughs> ให้พิสูจน์ดีๆก่อน
ให้ขุดก่อน
ให้กดก่อน
ตอนนี้สี่เดือนเนี่ยลงหัวหรือยัง
ลงแล้วครับ
ลองดูสักหน่อยไหม
ได้ครับ
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
หัวไม่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ
อ่ะ ครับไม่เป็นไรลองคุยดูก็ได้ต้นไหนก็ได้
คุยตรง
ครับตรงไหนดี
ไหนมันดีๆคุยตรงนี้ก็ได้นะ
ครับครับลองลองดูครับพี่เตอเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวกล้องลองลองดูนะ อ๋ออันนี้อันนี้พันมันชื่อมันอ่ะพันหกเดือน
ครับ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 
อ๋อฝั่งข้างหลังระยองห้าแต่เดี๋ยวลองดูเนาะ
ครับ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 นี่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 
พอพอจะเห็นหัวไหม
นี่นี่ ครับ
โอ้อันนี้พันมันหกเดือนเนี่ยนะ
ครับครับครับนี่หัว
โอ้ อันนี้ฉีดสมแดงไม่หนหนึ่งแล้วเนาะ
ครับครับผล
แล้วจะฉีดอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ว่าจะฉีดพรุ่งนี้ฝนเปิดสักหน่อยครับฉีด
โอ้พี่เต๋อคุยอีกหน่อยดีเนี่ย โอ้เอาหัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม โอ้รอบต้นเลยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับครับรอบต้นเลย
อืมโอ้ โอ้ รอบเลยจริงๆกันเนี่ย
ครับ
อืม ครับอ๋อเดี๋ยวจะฉีดอีกหนหนึ่งเนาะ
ครับครับจะฉีดอีกคน
โอ้ อ๋อนี่มันอายุมันเนี่ยสี่เดือนแล้ว
ครับสี่เดือน
โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะนี่
ครับ
อืม